7 วิธีเส้นทางสู่ความสำเร็จ ช่วงเวลาอันแสนวิเศษสำหรับการมีชีวิตอยู่ โอกาสและความเป็นไปได้ที่จะประสบความสำเร็จ ไม่เคยมีมากมายเท่านี้มาก่อน ชีวิตของคุณเต็มไปด้วยทางเลือกมหาศาล อย่างที่ไม่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ จริงๆแล้วมีสิ่งดีๆมากมายที่คุณสามารถทำได้ และความสามารถในการเลือกว่าจะทำอะไรนั้น ถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ชี้ขาดความสำเร็จในชีวิตของคุณ หากคุณเป็นคนส่วนใหญ่ในปัจจุบัน มีสิ่งที่ต้องทำในชีวิตมากเกินไป และมีเวลาน้อยเกินไป และเมื่อคุณกระเสือกกระสนดิ้นรนทำทุกอย่างให้ลุล่วง งานและความรับผิดชอบใหม่ๆ ก็จะประดังประเดกันเข้ามาเป็นระลอกราวกับคลื่นในมหาสมุทร ด้วยเหตุนี้คุณจึงไม่สามารถทำทุกสิ่งที่ต้องทำได้ คุณไม่อาจทำทุกอย่างให้ทันทั้งหมดได้ งานและความรับผิดชอบบางอย่างอาจเสร็จช้ากว่ากำหนดเสมอ ลองมาพิจารณาถึงวิธีทั้ง 7 ที่จะช่วยนำพาให้ไปสู่ความสำเร็จได้เป็นอย่างดี 1. ความสำคัญของการเลือกอย่างถูกต้อง การเลือกงานที่สำคัญที่สุดในแต่ละช่วงเวลาออกมาแล้ว ทำให้มันเสร็จอย่างรวดเร็วและดีเยี่ยม จะส่งผลต่อความสำเร็จของคุณ มากกว่าคุณสมบัติหรือทักษะอื่นใดที่คุณจะพัฒนาขึ้นมาได้ 2. ลงมือทำทันที การศึกษาวิจัยในกลุ่มคนที่มีรายได้สูง และได้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็ว พบว่าการมุ่งเน้นที่การลงมือทำเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นและชัดเจนที่สุด คนที่มีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จ คือคนที่พุ่งกระโจนเข้าใส่งานสำคัญสำคัญแล้วสร้างวินัยให้ตัวเองจดจ่อกับการทำงานนั้นอย่างแน่วแน่ จนงานนั้นสำเร็จลุล่วงได้ด้วยดี การไม่ลงมือปฏิบัติคือปัญหาที่แย่ที่สุดในองค์กรปัจจุบัน ผู้คนมากมายสับสนระหว่างการทำกิจกรรมกับการทำให้สำเร็จ พวกเขาพูดคุยกันยืดยาว ประชุมกันนับครั้งไม่ถ้วน รวมทั้งสร้างแผนงานที่ยอดเยี่ยม แต่เมื่อประเมินขั้นสุดท้ายแล้ว กลับไม่มีใครสักคนลงมือทำตามแผน และสร้างผลลัพธ์อย่างที่ต้องการไว้ 3. พัฒนานิสัยแห่งความสำเร็จ นิสัยที่คุณค่อยๆบ่มเพาะขึ้นมา จะเป็นตัวตัดสินชี้ขาดความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงานของคุณ การจัดลำดับความสำคัญ การเลิกผัดวันประกันพรุ่ง และการลงมือทำสิ่งที่สำคัญที่สุด ถือเป็นทักษะอย่างหนึ่ง คุณจึงเรียนรู้นิสัยเหล่านี้ได้จากการฝึกฝนและการทำซ้ำๆ จนกระทั่งฝังแน่นเข้าไปในจิตใต้สำนึก และกลายเป็นส่วนหนึ่งของพฤติกรรมอย่างถาวร และเมื่อกลายเป็นนิสัยแล้ว เราก็ย่อมทำมันได้อย่างง่ายดาย และเป็นไปโดยอัตโนมัติ 4. ฝึกตัวเองให้เสพติดสิ่งดีๆ เคล็ดลับสู่ความสำเร็จที่สำคัญที่สุด คุณสามารถฝึกตัวเองให้เสพติดสิ่งดีๆ อย่างสารเอนโดรฟิน หรือไม่ก็เสพติดความชัดเจน ความมั่นใจ และความสามารถที่เพิ่มขึ้นอันเนื่องมาจากสารดังกล่าวได้ เมื่อคุณฝึกฝนจนเสพติดเป็นนิสัยแล้ว คุณก็จะเริ่มปรับเปลี่ยนชีวิตให้เริ่มต้น และทำงานสำคัญสำคัญให้สำเร็จอย่างต่อเนื่องโดยไม่รู้ตัว คุณจะหันมาเสพติดความสำเร็จและการสร้างผลงานในที่สุด หนึ่งในกุญแจสำคัญไปสู่การมีชีวิตที่ยอดเยี่ยม มีหน้าที่การงานที่รุ่งโรจน์ และมีความรู้สึกดีกับตัวเองก็คือ การลงมือทำงานสำคัญให้สำเร็จลุล่วงจนกลายเป็นนิสัยนั่นเอง 5. ไม่มีทางลัด การฝึกซ้อมคือกุญแจสำคัญในการพัฒนาทักษะทุกอย่าง สมองของเราก็เหมือนกับกล้ามเนื้อ ยิ่งเราใช้มันมากเท่าไหร่ มันก็จะแข็งแกร่งและมีพลังมากขึ้นเท่านั้น หากคุณฝึกซ้อมมากพอ คุณก็ย่อมเรียนรู้พฤติกรรม หรือสร้างนิสัยใดๆก็ตามที่คุณปรารถนาได้อย่างแน่นอน 6. คุณสมบัติ 3 อย่างของการสร้างนิสัยใหม่ คุณสมบัติสำคัญ 3 อย่าง เพื่อสร้างนิสัยในการจดจ่อและมีสมาธิ ล้วนเป็นคุณสมบัติที่เรียนรู้กันได้ทั้งสิ้น ได้แก่ การตัดสินใจ การสร้างวินัย และความมุ่งมั่น จงตัดสินใจว่าจะสร้างนิสัยในการทำงานสำคัญให้เสร็จลุล่วง จากนั้นจึงสร้างวินัยให้ตนเอง ฝึกฝนหลักการต่างๆ ที่กำลังจะได้เรียนรู้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าจะเป็นไปโดยอัตโนมัติ และสุดท้ายให้ใช้ความมุ่งมั่นผลักดันทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำจนกระทั่งนิสัยเหล่านั้นฝังแน่น และกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณไปอย่างถาวร 7. จินตนาการภาพตัวเองอย่างที่ต้องการจะเป็น เมื่อต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่ทำงานได้มาก และมีประสิทธิภาพกว่าเดิม คุณก็ต้องหมั่นคิดถึงรางวัลและประโยชน์ที่จะได้รับจากการลงมือทำอย่างฉับไวและแน่วแน่ ให้ลองนึกภาพตัวเองว่าเป็นคนประเภทที่ทำงานสำคัญสำคัญ เสร็จอย่างรวดเร็วและยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ภาพที่คุณมองตัวเองส่งผลต่อพฤติกรรมของคุณอย่างมาก จงนึกถึงภาพตัวเองแบบที่คุณอยากเป็นในอนาคต ภาพที่คุณมองตัวเองจะกำหนดพฤติกรรมที่คุณแสดงออกมา หรือพูดได้ว่า เพราะความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตของคุณนั้น ต้องเริ่มต้นจากความเปลี่ยนแปลงภายในตัวคุณเสียก่อน ก็คือการเปลี่ยนแปลงภาพในหัวของคุณนั่นเอง ทักษะ นิสัย และความสามารถต่างๆ เป็นสิ่งที่คุณเรียนรู้ได้โดยไม่มีขีดจำกัด เมื่อคุณฝึกตัวเองโดยผ่านการฝึกซ้อมและการทำซ้ำๆ ให้เลิกผัดวันประกันพรุ่ง และทำงานสำคัญที่สุดให้สำเร็จโดยเร็ว ชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงานของคุณ จะก้าวหน้าไปอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว Have a powerfulmind สวัสดีค่ะ